ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับวันศุกร์แบบนี้นะครับก่อนที่จะไปปิดฤดูกาลกันในอาทิตย์นี้นะครับซะส่วนใหญ่นะครับทางด้านของบอลของลีกยุโรปต่างๆนะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษก็เป็นทางด้านของวันอาทิตย์นะครับเตะทั้งหมดเนี่ยสิบคู่ ยี่สิบ ทีมครบ ทุก ทีมนะครับสำหรับปิดฤดูกาลนี้นะครับผม ก็ต้องมีลุ้นถึงนัดสุดท้ายครับสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ครับมีให้กันสามคู่นะครับ ที่จะมาวิเคราะห์กันให้ฟังกันวันนี้นะครับมีทางด้านของกัลโช่ซีอาของอิตาลีนะครับ หนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของโตริโนเปิดบ้านรับการเยือนของ ไอ เอส โรม่านะครับที่ยังมีลุ้นไปทางด้านของบอลยุโรปอยู่นะครับแต่เป็นถ้วยเล็กนะครับเป็นยูโรป้านะครับแล้วก็การเข้าชิงของถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกของโรม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าปีนี้จะได้แชมป์หรือไม่นะครับทางด้านของโจเซ่มูรินโญ่ก็หมายมั่นปั้นมือครับสำหรับแชมป์ถ้วยแรกของโรม่าครับกับโรม่ากันในปีนี้ครับ อีกสองคู่นะครับเป็นทางด้านของลาลิก้าของสเปนครับ เรอัลมาดริดครับนัดสุดท้ายส่งท้ายฤดูกาลฉลองแชมป์ในบ้านกับเรอัลเบติสนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงก็ต้องมาดูบทวิเคราะห์กันนะครับว่าทั้งสองทีมนะครับมีลุ้นอะไรหรือเปล่านะครับทางด้านของมาดริดได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอชูถ้วยในบ้านของตัวเองในนัดสุดท้ายนะครับ อีกคู่นึงครับคู่สุดท้ายของรายการเป็นทางด้านของราโยบายากาโน่นะครับ เปิดบ้านรับการเยือนทีมที่ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเลบันเต้นะครับค้างข่าววันนี้นะครับมาสั่งลาที่ราโยนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูกันทางด้านของเอเชียนแฮนดี้แคปกันก่อนครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านของผู้มาเยือนอย่างโรม่าครับหมาป่าแห่งกรุงโรมวันนี้มาเยือนโตริโน่นะครับ เปิดราคาที่ต่อที่ครึ่งลูกนะครับ คู่สองเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับกับเรอัลเบติสนะครับเบติสก็ยังมีลุ้นทางด้านของ การที่จะไปถ้วยใหญ่อยู่ครับแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับได้ถ้วยเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในปีหน้าปีนี้ก็ต้องลุ้นถ้วยใหญ่ครับในนัดสุดท้ายก็ต้องรอลุ้นที่ว่าทีมร่วมเมืองอย่างเซบีย่านะครับ จะทำได้ดีขนาดไหนถ้านัดนี้เบติสมีแต้มนะครับนัดสุดท้ายเซบีย่าแพ้นะครับเบติสเข้าไปแชมเปี้ยนส์ลีกทันทีนะครับแล้วก็ทางด้านของคู่สุดท้ายของรายการเรานะครับเป็นราโยบายากาโนเปิดราคามาที่ปอปอกับเลบันเต้ คู่นี้เนี่ยเป็นอีกคู่หนึ่งครับน่าจะเป็นคู่สนุกสุดมันอีกคู่หนึ่งนะครับผม ในวันนี้นะครับ ไปต่อกันที่บทวิเคราะห์กันต่อเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปกันที่อิตาลีกันก่อนครับสตาดิโอโอลิมปิโกแกรนโตริโนนะครับเตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับกระทิงดุอย่างโตริโนวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่า ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับที่บ้านของโตริโน่เนี่ยอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาครับเมฆครึ้มเลยครับวันนี้อากาศค่อนข้างจะอบอุ่นนะครับทางด้านของยุโรปช่วงนี้ เจอมาหกครั้งครับเป็นทางด้านของโรม่าชนะได้สี่ครั้งโตริโน่ชนะได้สองครั้งจากหกครั้งหลังที่เจอกันนะครับล่าสุดเป็นบ้านของโรม่าครับโรม่าชนะไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นโตริโน่ชนะได้นะครับ สามหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ เป็นโรม่าชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ สามหนึ่ง แล้วก็ สองสาม ปี สองพันยี่สิบ เป็นโตริโน่มกรานะครับมาเยือนแล้วก็ชนะไป สองศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า บ้านของโรม่าโรม่าชนะไป สามสอง ครับ การเดินทางวันนี้จากโรม่านะครับจากโรมมาที่ตูริน ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ ตารางคะแนนอัปเดตกันนิดนึงครับทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ ขับเคี่ยวกันอยู่ทางด้านของทีมร่วมเมืองอย่างมิลานนะครับ เอซีมิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานยังขับเคี่ยวกันถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลเลยนะครับที่จะแย่งแชมป์ กัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันอยู่นะครับทางด้านของโรม่าครับ ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับถ้วยยุโรปแต่ก็ยังต้องหนีทางด้านของฟิออเรนติน่าอยู่นะครับคะแนนต่างกันแค่คะแนนเดียวนะครับถ้านัดนี้โรม่าชนะ ปีหน้าไปยูโรป้าแน่นอนครับไม่ต้องเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ หรือถ้าได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับ ก็ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับทางด้านของโรม่าทางด้านของโตริโน่ครับอยู่กลางตารางไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับสามสิบเจ็ดนัดห้าสิบคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่แปดลูกนะครับทางด้านของโรม่าอยู่อันดับหกครับสามสิบเจ็ดนัดหกสิบคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สิบสามลูกนะครับ อย่างที่เรียนไปนะครับห่างจากฟิออเรนติน่ากับทางด้านของอาตาลันตาแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับทางด้านของโรม่ายังไม่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับแล้วก็ต้องถนอมตัวไปเล่นนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีก ด้วยนะครับทางด้านของโรม่าทีมที่ตกชั้นของ อิตาลีก็จะเป็นทางด้านของ เจนัวครับ เวเนเซียและก็กายารีนะครับและต้องรอลุ้นซาแลนิทาน่าถึงนัดสุดท้ายนะครับทั้งสามทีมที่จะต้องรอลุ้นเนี่ยเป็นทางด้านของเจนัวกายารีแล้วก็ซาแลนิทาน่านะครับถ้านัดสุดท้ายซาแลนิทาน่าแพ้นะครับเจนัวชนะกายารีชนะนะครับเจนัวไม่ตกชั้นนะครับ เจนัวตกชั้นนะครับกายารีรอดนะครับ ถ้าซาแลนิทาน่ากายารีแพ้นะครับเจนัวชนะเจนัวรอดนะครับผม เงื่อนไขตามนี้เลยครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่กันต่อครับโตริโน่เพิ่งชนะฮาเลสเวโรนามา หนึ่งศูนย์ นะครับในการไปเยือนก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับนาโปลีในบ้านครับ หนึ่งศูนย์ ชนะเอมโปลีครับ สามหนึ่ง เสมออาตาลันตาสุดมันเลยครับ สี่สี่ ชนะเปเซีย สองหนึ่ง เสมอกับลาซิโอ หนึ่งหนึ่ง ทางด้านของโรม่าครับ เพิ่งเสมอกับเวเนเซียมานะครับ หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเนี่ย แพ้กับฟิออเรนติน่าในการไปเยือนครับ สองศูนย์ ชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ เสมอโบโลญญา ศูนย์ศูนย์ ครับ เสมอเลสเตอร์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับอินเตอร์มิลาน สาม ประตูต่อหนึ่ง เกมเยือนยังไม่ค่อยดีนะครับทางด้านของโรม่า โตริโน่ครับนับเฉพาะเกมในบ้านเพิ่งแพ้กับนาโปลีมาครับ หนึ่งศูนย์ ชนะสเปเซีย สองหนึ่ง เสมอ เอซี มิลาน ศูนย์ศูนย์ เสมออินเตอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แพ้กายารี สองหนึ่ง แพ้เวเนเซีย สอง ประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของโรม่านับเฉพาะเกมเยือน หก นัดหลังก็แพ้ไป สาม นัดเลยครับ ชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ห้า นัดหลังเนี่ยยังไม่ชนะ เสมอ สอง นัดนะครับ นัดล่าสุดแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าไป สองศูนย์ เสมอเลสเตอร์ หนึ่งหนึ่ง ครับ แพ้อินเตอร์มิลาน สามหนึ่ง เสมอนาโปลี หนึ่งหนึ่ง แพ้โบโดกลิม สองหนึ่ง ครับ แล้วก็ชนะทางด้านของซามโดเรียครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับอยู่ที่โตริโน่แน่นอนครับ เพราะว่าโรม่ายังมีลุ้นอยู่นะครับ ต้องหนีทางด้านของฟิออเรนติน่าอย่างที่เรียนไปต้นคลิป สี่ คะแนนครับ วันนี้ทางด้านของโรม่า สาม คะแนนครับ ผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยขาด หลายคนนะครับ กองหลังตัวหลักนะครับ กองหน้าตัวหลักอย่างซานาเบรียนะครับ ที่ลงสนามไม่ได้นะครับ เดเมอร์กองหลังตัวหลักอีกคนรอเช็คความฟิตนะครับ ที่เหลือก็เป็นซาซ่านะครับ ซินโก้นะครับ ที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่ ทางด้านของโรม่าวันนี้ไม่มีมาคีตยานนะครับ เกมรุกคนสำคัญเลยครับ สมอลลิงยังต้องรอเช็คความฟิตอีก อีกคนหนึ่งก็เป็นทางด้านของซานิโอโลนะครับ ที่ลงสนามไม่ได้นะครับ แล้วก็กองหน้าอีกคนหนึ่งครับเป็นทางด้านของ อัฟฟิน่ายานนะครับ ที่ยังลงสนามไม่ได้นะครับ ผู้เล่นอย่างอับบาฮัมพลิกินีนะครับ ลงสนามได้ตามปกตินะครับ เอลชาลาวีตัวทำเกมรุกก็ลงสนามได้ตามปกตินะครับ วันนี้เป็นทางด้านของโรม่าครับ ต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับ เจ้าบ้านอย่างโตริโนวันนี้ ถ้ายันอยู่นะครับ ก็เสมอตัวครับ แต่ถ้าพลาดท่าแพ้ให้กับโรม่าวันนี้ที่ต้องใช้แต้มหนีทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับ ก็ต้องมาดูครับว่าลูกทีมของมูรินโญ่จะสู้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องเก็บตัวหรือว่ารักษาเนื้อรักษาตัวไปนัดชิงหรือเปล่านะครับ ใน กลางสัปดาห์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับโตริโน่ในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ฟอร์มที่ดูมาเนี่ยหกนัดหลังแพ้แค่นัดเดียว เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของโตริโน่นะครับ น่าจะยันอยู่ในบ้าน ไม่น่าจะพลาดท่าให้กับโรม่าแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าตัวหลักของโรม่าทำเกมเนี่ยที่ลงสนามกันได้เนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่นะครับ แต่ทางด้านของลูกทีมของมูรินโญ่ครับปลุกเร้าแน่นอนครับ ผู้จัดการทีมอย่างมูรินโญ่นะครับ ไม่มีผ่อนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาเชื่อว่าน่าจะเสมอกันนะครับ ในเวลา เพราะฉะนั้นคู่นี้รองไปที่โตริโน่ครับ ครึ่งลูกครับ ในคู่แรกกันแบบนี้ทางด้านของกันโชซีอาอิตาลีครับ ไปตอนที่สเปนนะครับ นัดฉลองแชมป์ของเรอัลมาดริดครับชูถ้วยกันที่ เอสตาดิโอซานติโกเบอร์นาบิวนะครับ ตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ที่มาดริดก็เป็นทางด้านของพยากรณ์อากาศ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ยี่สิบหก องศาเมฆครึ้มเลยนะครับ คู่นี้เจอมา หก ครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของมาดริดชนะได้ สอง ครั้ง เบติสชนะได้ สอง ครั้ง แล้วก็เสมอกัน สอง ครั้งใน หก นัดหลังนะครับ ล่าสุดเป็นมาดริดนะครับบุกไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของมาดริดนะครับ ศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ เป็นมาดริดชนะในการไปเยือนนะครับ สามสอง เบติสชนะในบ้านนะครับ สองหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ เป็นเบติสนะครับบุกมาเยือนแล้วก็ชนะไปได้ครับ สองประตูต่อศูนย์ ค่อนข้างจะแพ้ทางครับสำหรับคู่นี้ การเดินทางก็จากเซบีย่านะครับมาที่มาดริดเนี่ย สามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรครับ ตารางคะแนนกันหน่อยครับ มาดริดแชมป์แน่นอนแล้วนะครับ ชูถ้วยไปตั้งหลายหลายนัดแล้วนะครับ ทางด้านของเบติสยังมีลุ้นอยู่นะครับ ตามที่ได้เรียนไปนะครับ ลุ้นขับเคี่ยวกับทีมร่วมเมืองอย่างเซบีย่านะครับ ทางด้านของเบติส หกสิบสี่ คะแนนนะครับ สามสิบเจ็ด นัด ประตูได้เสียบวกอยู่ ยี่สิบสอง ลูกนะครับ ถ้านัดนี้เบติสชนะนัดหน้าเซบีย่าแพ้นะครับ เบติสไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนนะครับ ทางด้านของมาดริดนะครับ ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ นัดนี้ก็น่าจะใช้ทางด้านของ ทีม ทีมความทีมเขาเรียกว่าทีมผู้เล่นอายุน้อยนะครับ ทีมเยาวชนนะครับ ลงเล่นนะครับ ครึ่งทีมเลยนะครับ ที่เหลือก็รอรับถ้วยรอรับเหรียญรอฉลองนะครับ เจอกันมา คู่นี้ครับ ผลงานหกนัดหลังที่ผ่านมานะครับทวนกันหน่อยครับ ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างมาดริดก่อนนะครับเพิ่งเสมอกับคาดิสในการไปเยือนมาครับ หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะเลบันเต้ถึง หกศูนย์ ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดแพ้มา หนึ่งศูนย์ ครับชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง ครับแล้วก็เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเก็บตัวผู้เล่นไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับชนะเอสปันยอน สี่ศูนย์ ครับแพ้แมนซิตี้ สี่ประตูต่อสามครับทางด้านของเบติสครับสองนัดฟอร์มดีมานะครับชนะกรานาดามา สองศูนย์ ชนะบาเลนเซียมา สามศูนย์ ครับ แพ้บาซ่านะครับสองประตูต่อหนึ่งเสมอกับเกตาเฟ่ ศูนย์ศูนย์ เสมอกับบาเลนเซียนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้ให้กับเอลเช่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านของมาดริดนะครับ ชนะเลมันเต้ หกศูนย์ ชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง ชนะเอสปันยอน สี่ศูนย์ นะครับแพ้เชลซี สามหนึ่ง ชนะเกตาเฟ่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้บาซ่า สี่ประตูต่อศูนย์ครับเกมเยือนเบติสไม่แพ้ใครมาหกนัดแล้วนะครับชนะบาเลนเซียมา สามศูนย์ เสมอเกตาเฟ่ ศูนย์ศูนย์ ครับเสมอโซเซดัดมา ศูนย์ศูนย์ ชนะคาดิส สองหนึ่ง ครับเสมอเซลตาบิโก้ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะแฟรงก์เฟิร์ตมา หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่นัด ที่แพ้เนี่ยแพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะครับนัดที่ไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตโดนแฟรงก์เฟิร์ต ไปแล้วก็เข้าไปชิงยูโรป้าแฟรงก์เฟิร์ตก็ได้แชมป์ยูโรป้าไปนะครับเสียดายแทนเบติสเหมือนกันนะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านของมาดริดอยู่ที่สี่คะแนนเบติสอยู่ที่ห้าคะแนนครับเจอแชมป์ล่าสุดแบบนี้ครับต้องไปดูที่ผู้เล่นกันครับ ทางด้านของผู้เล่นเจ้าบ้านเนี่ย อาราบ้ากาเลตเบลอิสโกมาเชโลมิเกลนะครับแล้วก็กูตัวนะครับลงสนามไม่ได้นะครับตัวหลักนะครับที่ลงสนามไม่ได้วันนี้ แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะต้องใช้เป็นทางด้านของผู้เล่นสำรองแล้วก็ผู้เล่น เยาวชนนะครับลงสนามนะครับทางด้านของเบติสนะครับวันนี้ไม่มีบราโวผู้รักษาประตูตัวหลักเช่นกันนะครับ กองหลังตัวหลัก อย่างมอนโตย่านะครับที่หายเจ็บกลับมาวันนี้ลงสนามไม่ได้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ คามาลาซ่านะครับกองกลางอีกคนหนึ่งรอเช็คความฟิตนะครับฮวนมี่ยังลงสนามได้ตามปกตินะครับแล้วก็เฟียอ่า ทางด้านของเฟียนะครับลงสนามได้ตามปกติผู้เล่นปั้นเกมของเบติสนะครับ ที่เหลือลงสนามได้ตามปกติครับทางด้านผู้เล่นของเบติสวันนี้มีลุ้นแบบไกลๆนะครับ ที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเป็นทางด้านของมาดริดครับต่อที่ครึ่งควบลูกนัดฉลองแชมป์แบบนี้ครับปล่อยแน่นอนครับปล่อยเนื้อปล่อยตัวแน่นอนครับทางด้านของลูกทีมของอันเชลอตตินะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับเบติสน่าจะมีลุ้นที่เก็บแต้มออกจากเบอร์นาบิวได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เบติสครับครึ่งควบลูกครับผมในคู่นี้ครับ ไปต่อที่คู่สุดท้ายของรายการกันวันนี้ครับอยู่ในทางด้านของลาลิก้าของสเปนอีกเช่นเคยครับแต่กันตีสองเหมือนกันนะครับ ราโยเบเจคาโน่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลบันเต้นะครับที่เอสตาดิโอเดวาลากัสนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบหก องศานะครับไม่ครึ้มเลยนะครับที่สเปนที่มาดริดเหมือนกันนะครับเจอมา หก ครั้งเป็นราโยชนะได้ สาม ครั้งนะครับเสมอกัน หนึ่ง ครั้งเลบันเต้ชนะได้ สอง ครั้งนะครับล่าสุดในบ้านของเลบันเต้เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเลบันเต้ชนะได้ในปี สองพันสิบเก้า สี่หนึ่ง ราโยชนะได้ในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด นะครับในบ้านของราโย สองหนึ่ง สกอร์เดียวกันนะครับ ปี สองพันสิบหก เลบันเต้ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันสิบหก เช่นกันในบ้านของราโย ราโยก็ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับการเดินทางวันนี้จากบาเลนเซียมาที่มาดริด สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรครับ ตารางคะแนนนะครับ ราโยบาเยกาโนอยู่อันดับที่ สิบสอง สามสิบเจ็ด นัด สี่สิบสอง คะแนน ประตูได้เสียลบอยู่ เก้า ลูก ทางด้านของเลบันเต้ครับ สามสิบเจ็ด นัด สามสิบสอง คะแนน ประตูได้เสียลบอยู่ ยี่สิบเจ็ด ลูกนะครับ ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ ทีมที่หนีตกชั้นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นทางด้านของคาดิส แล้วก็เรอัลมายอร์กาครับที่ต้องเบียดบี้กันรวมไปถึงทางด้านของ กานาดาด้วยนะครับ ยังไม่หนียังไม่พ้นนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นไปถึง ทางด้านของเกตาเฟ่แล้วก็เอลเช่ด้วยนะครับ ไกลๆนะครับ ถ้าพลิกมีไม่มีพลิกไม่มีอะไรก็สามทีมนี้ครับที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นกันในฤดูกาลนี้ในนัดสุดท้ายเกตาเฟ่กานาดาเรียวมายอร์กานะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับราโยบายกาโนแพ้มาสองนัดติดแล้วนะครับแพ้มายอร์ก้ามา สองหนึ่ง ในการไปเยือนเปิดบ้านแพ้บียาร์เรลไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอเกตาเฟ่ ศูนย์ศูนย์ ครับเสมอกับเรอัลโซเซดาด หนึ่งหนึ่ง ไปชนะบาซ่ามาได้ครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะเอสปันยอนมาได้ หนึ่งศูนย์ เช่นกันทางด้านของเลบันเต้ครับหกนัดหลังไม่ขี้เรนะครับเพิ่งชนะอาราเบสมา สามหนึ่ง ในบ้านไปเยือนมาดริดแพ้มา หกศูนย์ ชนะเรอัลโซเซดาด สองหนึ่ง ในบ้านครับเสมอบาเลนเซียนะครับ หนึ่งหนึ่ง แพ้ให้กับเซบีย่าในบ้านครับ สองสาม แบบฉิวเฉียดนะครับแล้วก็แพ้ให้กับกรานาดาครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของราโยนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับยังไม่ชนะใครมาหกนัดแล้วนะครับ แพ้บาอ่าแพ้บียาร์เรลครับ ห้าหนึ่ง เสมอเรอัลโซเซดาด หนึ่งหนึ่ง เสมอบาเลนเซีย หนึ่งหนึ่ง ครับแพ้แอตเลติโกมาดริด หนึ่งศูนย์ เสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทางด้านของเลบันเต้ครับนับเฉพาะเกมเยือนนะครับหกนัดหลังก็ยังมีชนะแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับมาดริดครับ หกศูนย์ เสมอบาเลนเซียครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ชนะ กรานาดา สี่หนึ่ง แพ้โอซาซูน่า สามหนึ่ง ครับแพ้บิลเบา สามหนึ่ง เสมอกับเซลตาบีโก้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นัดนี้นัดสั่งลานะครับคะแนนความยากอยู่ที่สองคะแนนเท่ากันนะครับทั้งสองทีมทีมตกชั้นไปแล้วกับทีมกลางตารางครับผู้เล่นเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านครับขาดพาราซอนนะครับห้องเครื่องตัวหลักรวมไปถึงทางด้านของเทโชด้วยนะครับที่ลงสนามไม่ได้ในวันนี้กองหลังตัวหลักอย่างซาวิจิตนะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับ เลบันเต้ครับขาดตัวหลักสามคนนะครับที่เหลือลงสนามได้ตามปกตินะครับ กองหลังอย่างมุสตาฟี่นะครับคลาร์กนะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูตัวหลักอย่าง คาเดนัสนะครับผู้รักษาประตูสำรองมือสองก็เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ผู้รักษาประตูมือสามเลยนะครับในวันนี้ของทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเลบันเต้นะครับ นัดสั่งลาแบบนี้ครับทางด้านของเลบันเต้ใส่เต็มแน่นอนครับไม่มีอะไรจะเสียไม่มีคำว่าอุดนะครับใส่เต็มที่แน่นอนทางด้านของเลบันเต้นะครับเอาใจแฟนบอลก่อนที่จะไปเล่นทางด้านของ ลีกวันในปีหน้านะครับของ เลบันเต้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นทางด้านของราโยต่อแค่ปปเองครับราคาเอ็นเอียงไปทางด้านของเลบันเต้แน่นอนนะครับ ผู้เล่นตัวหลักราโยหายไปหมดนะครับแล้วก็ผลงานหกนัดหลังในบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยนะครับตามราคาเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้คู่ปิดท้ายรายการของเราแบบนี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่เลบันเต้ครับ ราคาปปหรือครึ่งลูกครับเลบันเต้น่าจะใส่สุดตัวกันในวันนี้ครับ ครบจบทั้งสามคู่ครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับในวันนี้ครับ คู่แรกครับ อาร์ เอส โรม่านะครับ รองที่โตริโน่นะครับ ราคาครึ่งลูกหรือราคาปอปอนครับ โตริโน่ในบ้านน่าจะยันไหวนะครับ คู่ที่สองครับ รองที่เบติสนะครับ มาดริดฉลองแชมป์นะครับ ตัวหลักพับเก็บไว้นะครับ ให้สำรองแล้วก็ผู้เล่นเยาวชนนะครับ ลงสนามเบติสน่าจะมีแต้มออกจากเบเนบิวได้นะครับ คู่สุดท้ายครับ รองที่เลบันเต้นะครับ กับราโยบายากาโน ราโยวันนี้มาแบบพิการนะครับ เจ้าบ้านเลบันเต้ส่งท้ายลาลิก้ากันในวันนี้นะครับ ให้รองที่เลบันเต้ครับ ราคาปปหรือครึ่งลูกครับ ครบจบทั้งสามคู่นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยเสาร์อาทิตย์นี้มาส่งท้ายฤดูกาลกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ พรุ่งนี้เจอกันได้ใหม่ครับ กับเหลาร้อยหลาครับ ช่องทาง YouTube Channel ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ